สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เวลา 9 นาฬิกา 5 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังวัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมศิลปากร ดำเนินการบูรณะองค์พระนอน ซึ่งให้รักษารูปแบบดั้งเดิมของสถาปัตยกรรม และศิลปกรรม ตลอดจนเทคนิควิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิม เพื่อการอนุรักษ์โบราณสถาน ให้ดำรงไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567